เป็นพลัง เพื่อไทย
วันนี้ช่วงพลังไทยเพื่อไทย พาคุณผู้ชมมาชมความงามของพันไม้นานาชนิดที่เป็นที่สุดในโลก ในงานยิ่งใหญ่ระดับชาติ นั่นก็คือมหกรรมพืชสวนโลกราชพฤกษ์ สองพันหก นั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้อากาศที่เชียงใหม่แจ่มใสน่าท่องเที่ยวมากครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปชมพลังของคนไทย ในงานมหกรรมพืชสวนโลกครับ
หน้าที่แห่งนี้มีไม้ดอกไม้ประดับและไม้ยืนต้นที่หาดูได้ยากจากทั่วโลกมากมายเลยล่ะค่ะ ที่เราจะได้ชื่นชมกันและตระการตาไปกับสวนสวยๆจากประเทศต่างๆ ที่มีเอกลักษณ์เป็นของแต่ละชาติค่ะ ส่วนพิธีกรของเราจะพาไปเจาะลึกสวนไหนนั้นต้องตามไปชมกันค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงสวนพลังแห่งความยั่งยืนของปตทแล้วนะครับ และผู้ที่จะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชม และให้ความรู้ได้มากที่สุดก็คือเจ้าหน้าที่ครับ เดี๋ยวตามไปเลยนะครับ
อาคารที่ทุกท่านอยู่ตรงหน้านี้นะครับ เป็นอาคารนิทรรศการนะครับ
ภายในอาคารนิทรรศการของสวนพลังแห่งความยั่งยืนของกลุ่มปตท.แบ่งออกเป็น หก โซนค่ะ โซนแรกตามรอยเท้าพ่อสู่ความยั่งยืน เป็นภาพยนตร์ถ่ายทำจากสถานที่จริง ที่แสดงถึงการดำเนินชีวิตของชุมชนชาวห้วยเขย่งอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ที่ปตท.ได้เข้าไปส่งเสริมให้รู้จักและเห็นคุณค่าของการใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกค่ะ โซนที่สอง รากแห่งพลังไทยใต้ร่มพระบารมีจากการที่กลุ่มปตท.ได้ค้นคว้าทดลองการปฏิบัตินำหญ้าแฝกไปใช้เพื่อป้องกันการชะล้าง พังทลายของดิน และฟื้นฟูธรรมชาติตามแนวท่อส่งก๊าซไทยสหภาพพม่า ซึ่งประสบผลสำเร็จด้วยดีค่ะ โซนที่สาม จากรากหญ้าสู่รากหญ้านำเสนอกรณีตัวอย่างโครงการครอบครัวเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่งโครงการในแผนชุมชนพึ่งตัวเอง ริเริ่มโดยสภาผู้นำ โดยปตท.ให้การสนับสนุนค่ะส่วนโซนที่สี่ เป็นโซนสำรวจป่าตะวันตก นำเสนอการวิจัยโครงการทองผาภูมิตะวันตก เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราช ที่ปตท.ร่วมกับโครงการพัฒนาองค์ความรู้ วิจัยเกี่ยวกับความหลากหลายทางทรัพยากรชีวภาพและสิ่งแวดล้อมเชิงพื้นที่ ครั้งแรกในประเทศไทย เพื่อแก้ปัญหาในพื้นที่ และนำไปสู่การอนุรักษ์และการจัดการทรัพยากรชีวภาพได้อย่างยั่งยืนค่ะโซนที่ห้า เรียนรู้อย่างรื่นรมจากโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ หนึ่งล้านไร่ของปตท.ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ต่อไปจะเป็นห้องที่หกนะครับ โซนพลังงานไทยแห่งความยั่งยืนครับ
นิทรรศการแสดงถึงแนวทางการดำเนินงานของกลุ่มปตท.ทางด้านการดำเนินธุรกิจและความรับผิดชอบต่อสังคมที่สอดประสานไปในทิศทางเดียวกันคือการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ ส่วนอาคารด้านนอกของศูนย์พลังแห่งความยั่งยืนของกลุ่มปตท.คืออาคาร Nature Symphony Building ค่ะแปลกตาด้วยกลุ่มไม้จำลองขนาดใหญ่ขนาดเล็กยื่นออกมาจากผนังอาคารสีเหลืองน้ำตาลและเขียวความหมายของการออกแบบก็คือเป็นการออกแบบสภาพแวดล้อมรวมเอกลักษณ์อาคารสื่อถึงแนวความคิดการจัดแสดงสวนของกลุ่มปตท.ที่น้อมนำแนวพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวการรักษาสมดุลระบบนิเวศที่คนอยู่ร่วมกับธรรมชาติและแนวทางในการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ความหมายของพลังแห่งความยั่งยืนของปตทนี่มีความหมายว่าอะไรครับ
ก็คือพลังที่ เกิดจากการที่คนนะครับแล้วก็ธรรมชาติเนี่ยได้อยู่ร่วมกันนะครับอย่างไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอาศัยซึ่งกันและกันส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งแนวทางในการอนุรักษ์ของดินน้ำป่าเนี่ยนะครับ จะทำให้เกิดการที่อยู่ร่วมกับคนแล้วก็เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนในโอกาสต่อไป ทางปตท.เราเนี่ยนะครับก็ได้ทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติสังคมนะครับและสิ่งแวดล้อมเนี่ย มานานหลายปีนะครับก็เลยก็เลยถือโอกาสนี้รวบรวมผลงานในอดีตที่เราเคยทำมานะครับ ยี่สิบกว่าปีเนี่ยมารวมกันอยู่ในพื้นที่หนึ่งไร่ที่นี่นะครับ จะเห็นได้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้นะครับอย่างยั่งยืนแล้วก็ผสมผสานกันได้อย่างกลมกลืนแล้วครับ
วันนี้นอกจากท่านผู้ชมจะได้พบกับพืชพันธุ์ไม้จากทั่วโลกแล้ว ท่านผู้ชมยังได้เห็นพลังของคนไทย ที่มีความจงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกด้วยครับสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการมาเยี่ยมชมงานนี้ ก็อย่าลืมแวะชมสวนพลังแห่งความยั่งยืนของปตทนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
เราเรียนรู้ร่วมกับชุมชน เพื่อสังคมไทยแข็งแรง